สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันรอบจัดอันดับนะคะของทีมสาวไทยของเรา โดยวันนี้นะคะทีมสาวไทยชุด U19 ของเราลงแข่งขันกับทีมบัลแกเรียค่ะ โดยถ้าใครชนะนะคะก็จะได้ไปชิงอันดับที่ 5 ค่ะ แต่จะชิงกับใครนั้นต้องรอคู่แข่งขันคู่ต่อไปนะคะ ซึ่งผลการแข่งขันในวันนี้นะคะ ปรากฏว่าทีมชาติไทยของเราสามารถเอาชนะทีมบัลแกเรียไปได้ 3-1 เซตค่ะ โดยสกอร์ 25-16 25-19 16-25 และ 25-18 ค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเกมในวันนี้กันสักนิดนึงนะคะ เริ่มต้นเกมมานะคะ ทีมสาวไทยของเราก็ทำได้ดีเลยนะคะ สามารถเอาชนะไปได้เลยนะคะ แต้มค่อนข้างขาดเลยทีเดียว พอมาเซตที่2นะคะ ทีมสาวไทยของเราก็ยังโชว์ฟอร์มได้เหนือชั้นกว่า ก็เอาชนะไปได้นะคะ 25-18 แต่คะแนนในเซตนี้เนี่ยทีมบัลแกเรียเริ่มได้คะแนนเยอะกว่าเดิมแล้วนะคะ แต่พอมาเซตที่ 3 ค่ะ ช่วงต้นเซตเราก็ยังนำอยู่นะคะ แต่พอช่วงกลางๆเซตค่ะ ทีมบัลแกเรียก็ลดข้อผิดพลาดลง และก็ตามตีเสมอทีมเราได้ และสุดท้ายทีมบัลแกเรียก็แซงไปเลยนะคะในช่วงท้ายเซต แล้วก็ได้เซตที่ 3 ไปค่ะทำให้เรานั้นต้องแข่งในเซตที่ 4 จนได้นะคะ ในตอนแรกนั้นก็คิดว่าเราจะชนะ 3-0 เซตซะอีกนะคะ แต่พอมาเซตที่ 4 นะคะ ต้องบอกเลยว่า ทีมของเราก็ทำได้ดีมากๆนะคะ ตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลย มาจนถึงช่วงกลางและช่วงปลายเซตนะคะ ต้องบอกเลยว่าเซตนี้เนี่ยบัลแกเรียเขามาหนักเลยนะคะ เขาไม่ค่อยมีลูกหยอดนะ สังเกตเลย เพราะว่าเซตนี้เนี่ยทางโค้ชเขาเดาว่าทางโค้ชเขาเนี่ยน่าจะต้องการให้ลูกทีมใส่หนักๆ จัดเต็มไปเลย เพื่อที่จะทำลายเกมรับของสาวไทย แต่สุดท้ายแล้วสาวไทยของเราก็อาศัยความเหนียวนะคะในการสู้กับบัลแกเรีย แล้วสาวไทยของเราก็ปิดเซตที่ 4 ไปได้นะคะทำให้สาวไทยของเราชนะไป 3-1 เซตค่ะ ก็เก่งมากๆเลยนะคะ ทางรายการ Volley Crazy ก็ขอแสดงความยินดีกับทีมสาวไทยของเราด้วยนะคะ เก่งมากๆเลยเก่งทุกคนเลยค่ะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องขอชื่นชมทีมสตาฟโค้ชด้วยนะคะ ทีมสตาฟโค้ชทุกคนก็เก่งเช่นเดียวกันค่ะ ขอปรบมือให้เลยค่ะ สรุปแล้วนะคะในวันนี้ทีมสาวไทยของเราก็ใช้ความเหนียวค่ะ เข้าสู้กับทางความหนักหน่วงของบัลแกเรียนะคะ ก็เลยทำให้แมตช์นี้เป็นแมตช์ล้างตาได้สำเร็จนะคะ เป็นการเอาคืนได้อย่างสมศักดิ์ศรีแล้วก็สวยงามมากๆเลยค่ะ หลังจากที่เราแพ้บัลแกเรียมาในรอบแรกรอบแบ่งกลุ่มนะคะ แพ้ไป 0-3 เซตเลยทีเดียวนะคะ แต่พอมารอบนี้ค่ะรอบจัดอันดับ 5-8 เราเอาชนะเขาได้ 3-1 เซตค่ะ น่าภูมิใจมากๆเลยนะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรบ้าง หลังจากที่ได้ชมการแข่งขันในแมตช์นี้จบแล้วนะคะ สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะคะ ว่าน้องๆของเราเนี่ยเก่งหรือยังหรือต้องมีอะไรปรับปรุงแก้ไขตรงไหนบ้าง ยังไงก็เมนเข้ามาได้เลยนะคะ แต่ต้องคอมเมนต์กันอย่างสุภาพนะคะ ไม่เช่นนั้นจะโดน YouTube บล็อกเอาได้นะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้ชมการแข่งขันในแมตช์นี้นะคะ ทางรายการ Volley Crazy ของเราก็มีลิงก์ชมย้อนหลังทางด้านล่างคลิปนี้เลยค่ะ กดเข้าไปเลยใต้ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ